เมื่อเจอร์เกนคล็อปป์ได้ประกาศว่าจะอำลาลิเวอร์พูลหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำเอาแฟนหงส์ทั้งช็อกและเศร้ากันทั้งโลกค่ะ เราต่างรู้ดีว่ากว่า 8 ปีกับลิเวอร์พูลเจอร์เกนคล็อปป์นั้นได้ผ่านอะไรมามากมาย และในคลิปนี้ค่ะเราจะพาไปย้อนดูลูกทีมนัดแรกของเขาเมื่อปี 2015 ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ The Normal One กับสโมสรแห่งนี้ 11 แข้งที่ว่านั้นจะมีใครบ้าง และตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ 1. ซิมง มินโยเร่ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียม ย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาลิเวอร์พูลเมื่อปี 2013 และอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์นาน 6 ฤดูกาล หลังจากได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกกับทีมในฤดูกาล 2018-2019 เขาก็ได้ย้ายไปค้าแข้งที่คลับบรูซสโมสรในลีกเบลเยียมจนถึงปัจจุบัน และยังคงเหลือสัญญากับคลับบรูซยาวๆถึงปี 2026 2. นาธาเนียล คลาย แบ็คขวาชาวอังกฤษย้ายมายังลิเวอร์พูลเมื่อปี 2015 ในยุคของแบรนดอน โรเจอร์ เขาได้ลงเป็นตัวจริงทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลตลอด 2 ฤดูกาลแรก ก่อนจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนต้องเสียตำแหน่งให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ดาวรุ่งที่กุนซือคนใหม่อย่างเจอร์เกน คล็อปป์ดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ ปัจจุบันนาธาเนียล คลายในวัย 32 ปีกำลังค้าแข้งให้กับคริสตัลพาเลซโดยสัญญาก็กำลังจะสิ้นสุดหลังจบฤดูกาลนี้ 3. มาร์ติน สเคอร์เทล เซนเตอร์แบ็กชาวสโลวาเกีย เขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2016 ฝากสถิติไว้ที่ 18 ประตู 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 320 นัด ก่อนที่จะย้ายไปยังเฟเนบาเช่ แต่ปัจจุบันค่ะในวัย 39 ปี เจ้าตัวได้ประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี 2022 กับสโมสรสปาร์ตักเทอร์นาวาในลีกสโลวาเกีย 4. มามาดู ซาโก้ เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสในปี 2013 ซาโก้ย้ายมาจากเปแอสเชมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูล เขาเกือบไปได้สวยกับหงแดงในช่วงแรกก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง แถมยังมีปัญหาส่วนตัวกับเจอร์เกน คล็อปป์อีก สุดท้ายนะคะ ซาโก้จึงถูกปล่อยยืมและขายขาดให้กับพาเลซในปี 2017 ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาเพิ่งจะแยกทางกับมงปริเย่จนกลายเป็นนักเตะไร้สังกัด หลังจากมีเรื่องทะเลาะวิวาทถึงขั้นกระชากคอเสื้อมิเชล แดซาเกเรียนโค้ชของทีม จนทำให้ต้องมีการยกเลิกสัญญาแบบกระทันหันนั่นเอง 5. อันเบโต โมเรโน แบ็กซ้ายชาวสเปนที่ย้ายจากเซบีย่ามายังลิเวอร์พูลในปี 2014 และอยู่ที่นี่ถึง 5 ฤดูกาล แต่หลังจากเสียตำแหน่งให้กับแอนดรูว์ โรเบอร์สัน เขาก็ย้ายไปยังบียาเรอัลและยังคงค้าแข้งอยู่ที่นั่นจนถึงปัจจุบัน โดยสัญญาของโมเรโนนั้นกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ 6. ลูคัส เลวากองกลางชาวบราซิล ย้ายจากเกมิโอมาอยู่ในรั้วแอนฟิลด์ตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปี 2017 ลงสนามจนกลายเป็นตำนานของสโมสรด้วยผลงาน 346 นัด ยิงไป 7 ประตู 21 แอสซิสต์ ก่อนจะย้ายไปเป็นตัวหลักให้กับลาซิโอในฤดูกาล 2017 และย้ายกลับไปเกรมิโอในปี 2022 ล่าสุดค่ะเมื่อเดือนมีนาคมปี 2023 ที่ผ่านมา ลูคัส เลวาได้ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วอย่างเป็นทางการ 7. เอเมเรชานกองกลางชาวเยอรมันย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมายังลิเวอร์พูลในปี 2014 เขาใช้เวลา 4 ฤดูกาลที่แอนฟิลด์ลงเล่นไป 167 นัด ทำได้ 14 ประตู 12 แอสซิสต์ ก่อนจะย้ายไปยังยูเวนตุสในปี 2018 แบบฟรีค่าตัว ปัจจุบันนะคะ เอเมเรชานค่ะกำลังเป็นนักเตะในสังกัดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 8. เจมิลเนอร์กองกลางสัญชาติอังกฤษที่ย้ายมาจากแมนซิตี้ในปี 2015 แบบฟรีค่าตัว เนื่องจากเจ้าตัวนะคะย้ายมาในช่วงปลายอาชีพค้าแข้ง เขามีอายุราว 30 ปีในตอนนั้น จึงมีบทบาทเป็นตัวสำรองเสียส่วนใหญ่ และเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาค่ะมิลเนอร์นะคะในวัย 38 ปีก็ได้อำลาทีมไปอยู่กับไบรตัน 9. อดัม ลาลาน่ากองกลางชาวอังกฤษ ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาลิเวอร์พูลในปี 2014 หลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาจึงกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมทันที แต่ช่วง 2-3 ปีหลังนะคะ เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งค่ะ จนไม่สามารถกลับคืนฟอร์มได้ เขาจึงต้องย้ายไปไบรตันแบบไร้ค่าตัวในปี 2020 และค้าแข้งอยู่ที่นั่นจนถึงปัจจุบัน โดยสัญญาของแข้งวัย 35 ปีกับไบรตันนั้นกำลังจะจบลงภายในมิถุนายนปีนี้ เช่นเดียวกับเจมิลเนอร์ 10. ฟิลิปเป้ คูตินโญ เขาคือแข้งระดับโลกเพียงไม่กี่คนนะคะที่ลิเวอร์พูลมีในตอนนั้น แต่เจ้าตัวกลับต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมในฝันอย่างบาร์เซโลนา และอย่างที่รู้กันว่าเรื่องราวของเขากับบาร์ซ่านั้นมันไปไม่สวยสักเท่าไหร่ และตอนนี้เขาก็ย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกอังกฤษกับแอสตันวิลล่า โดยกำลังถูกปล่อยให้กับสโมสรในกาตาร์อย่างอันดูฮาอิลยืมตัวไปใช้งานตลอดทั้งฤดูกาลนี้ และ 11 ค่ะ ดีวอกโอริกี้กองหน้าชาวเบลเยียมย้ายมาอยู่กับทัพหงแดงเมื่อปี 2014 ถึงแม้ในปีหลังๆนะคะจะเน้นนั่งเป็นตัวสำรอง แต่มันก็ไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับเขา เขาเป็นเหมือนเครื่องรางประจำทีม เป็นเหมือนตัวนำโชคของแฟนบอล แต่อย่างที่รู้ค่ะ โอริกี้นั้นหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายไปเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัว และปัจจุบันนะคะในวัย 28 ปี กองหน้ามหาเทพกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวจากเอซีมิลาน เจอร์เก้น คล็อปป์นะคะได้กลายเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 โดยพาทีมคว้าแชมป์มาแล้วทุกรายการรวม 7 ถ้วยรางวัล นอกจากนี้ยังมีรางวัลส่วนตัวอย่างโค้ชยอดเยี่ยมประจำปีของยูฟ่าอีก 2 ครั้ง ถึงแม้เขาจะเข้ามาคุมทีมตอนที่สถานการณ์นะคะกำลังวิกฤต แต่เขาก็สามารถสู้จนพาทีมผ่านพ้นมาได้ และทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย จนแฟนบอลเดอะเรดแมชชีนนะคะไม่มีใครอยากให้เขาจากไปเลยจริงๆ แล้ววันนี้ค่ะพวกเราจ่าฝูงนะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ